ครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาปรับค่า PCB Component หรือ ตัวอุปกรณ์เสมือนจริงนะครับ เมื่อมองจากด้านบน ทีนี้ลำดับแรกครับ เราต้องไปที่ Gallery ก่อน ก็จะแบ่งออกเป็น 2 หมวดย่อยนะครับ มี Circuit Symbols ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ เราไม่ใช้ครับวันนี้ มาดูหมวดที่ 2 ครับ เป็น PCB Component นี่แหละครับ เราจะมากำหนดค่าต่างๆ ในอุปกรณ์ ในหมวดหมู่นี้กันนะครับ คลิกเข้าไปเลย ทีนี้เมื่อคลิกเข้าไปก็จะได้หน้าต่าง PCB Component Gallery ขึ้นมานะครับ ภายในนี้จะมีโฟลเดอร์ บรรจุอุปกรณ์แต่ละหมวดหมู่ไว้ ครูจะยกตัวอย่าง อุปกรณ์ ตัวหนึ่งขึ้นมาก่อนวันนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ของ Discrete Semiconductor หรืออุปกรณ์สารกึ่งตัวนำ ตัวที่ว่านี้ก็คือไดโอด ก็จะเลือกขึ้นมา1ตัวนะครับ วิธีการที่เราจะดึงเข้ามาในกระดาษของเราหรือว่าในพื้นที่ทำงานก็คือลากออกมาได้เลย จากนั้นก็ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน ครูจะลองซูมอินเข้าไปดูนะครับ ให้เห็นตัวใกล้ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นไดโอดที่เราหยิบขึ้นมา เป็นลักษณะเสมือนจริงนะครับ ที่มองจากด้านบน ทีนี้ เห็นคำว่า D1 ไหมครับ เป็น ตัวอักษรเป็นตัวแปรที่จะติดอยู่กับตัวไดโอด เราสามารถปรับค่าได้โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะเจอ DO 15 Property ครับ เป็นหน้าต่างการ ปรับแต่งค่าต่างๆของไดโอดตัวถังนี้ Number ก็จะเป็นตัวแปรตามด้วยตัวเลข ในที่นี้กำหนดไว้เป็น D ครับ ลำดับก็เป็น 1 สามารถเปลี่ยนได้นะครับตัว D ตัวนี้ ครูจะลองเปลี่ยนดูครับ เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับสั้นๆ เป็น B เป็น C ก็ได้ แต่ส่วนมากก็นิยมใช้เป็นตัว D นะครับ เพราะว่าเป็นไดโอด ลำดับครับก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 กดเพิ่มกดลดได้หรือเราจะลบและพิมพ์ใหม่ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ครูจะให้เป็น 1 ไว้เหมือนเดิม แคปชั่นครับเป็นข้อความประกอบจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ไดโอดตัวนี้ครูจะใช้ลักษณะของการ เรียงกระแสนะครับ เรียกว่า rectifier เพราะฉะนั้นครูจะพิมพ์ข้อความไปว่า rectifier ในช่องแคปชั่นนี้นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะไม่ใส่กันนะครับ จะใส่เพื่อระบุเอาไว้ให้ผู้เขียนแบบเข้าใจหรือให้คนอ่านแบบเข้าใจก็ได้ แล้วแต่ครับ ส่วนโมเดล เหมือนกันครับ ก็ไม่ค่อยนิยมใส่ในวงจรเหมือนกัน แต่เราจะพิมพ์เพื่อที่จะระบุ อุปกรณ์ตัวนั้นว่ามันเป็นโมเดล อะไรก็ได้ อย่างเช่นมันจะมีเบอร์ 1N4001 1N4002 พวกนี้ครับ ครูก็ใช้ตัวอย่างเป็น 1N4001 ไป เราก็จะได้ข้อความที่เปลี่ยนไปแล้วครับ มีแคปชั่นเป็น rectifier แล้วก็มี D1 เหมือนเดิม ทีนี้เราก็ สามารถคลิกเลือกได้นะครับแล้วก็ลบทิ้งได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการ ลบไปแล้วจะกลับมาไหม ไม่หายไปไหนครับ เอากลับมาได้ครับ เราก็คลิกขวา แล้วไปดูที่หัวข้อ Symbols ครับ เราจะเห็นนะครับ มีข้อมูลทุกอย่างหมดเลยครับ Caption Rectifier ก็ยังอยู่ D1 ก็ยังอยู่ แม้แต่โมเดลครับ ที่มันไม่ได้ปรากฏขึ้นมา 1N001 ก็ยังอยู่ หากเราต้องการจะให้มันกลับมาแล้วก็คลิกเลือกเข้าไปครับ D1 กลับมา 1 ตัวละ ต่อไปครูก็เลือก Caption Rectifier แล้วก็ไปเลือกต่อ 1N001 ออกมาด้วยนะครับ ดูว่าเมื่อเราใส่เข้าไปทั้งหมดเนี่ยมันจะเยอะมาก ซึ่งไม่นิยมกันนะครับ ส่วนมากเขาก็จะใช้แค่ D1 ตัวเดียวพอ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะลบออก เพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับ มันเกะกะภายในวงจรที่เราออกแบบ วิธีการลบมีอีกวิธีครับ ก็ไปติ๊กตรงกากบาท แล้วก็ มาจิ้มลบได้เลย นะครับ อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ delete แล้วก็คลิกเลือกลบได้เลยครับ ข้อความเป็นอิสระจากกันนะครับ แต่ละหมวดแต่ละแบบนะครับ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกลับมาที่ตัว select tool เหมือนเดิมนะครับ ลูกศรสีขาว ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปจิ้มอะไรแล้วมันลบหมดเลย ทีนี้เรามาดูตรงวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้บ้าง เขาเรียกว่าแพดครับตัวนี้ เป็นจุดสำหรับให้เราบัดกรีเข้าไปนั่นเอง เราจะปรับแต่งแพดกันครับ คลิกขวาแล้วไปที่แพดครับ เข้าไปปุ๊บ ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาครับ เป็น Pad Property มาดูที่ส่วนแรกก่อน Shape ครับ Shape ก็คือรูปทรง ตอนนี้ Shape ถูกเลือก อยู่ในหัวข้อ Round Round ก็คือวงกลมนั่นเอง ความกว้าง 0.08 นิ้ว ความสูง 0.08 นิ้ว Layer นะครับ ถูกเลือกไว้เป็น both side อัตโนมัติ ซึ่งข้างในเนี่ยจะมี layer ให้เลือกอีก ก็จะมี solder side เป็นด้านล่างสำหรับบัดกรี component side เป็นด้านบนที่อุปกรณ์อยู่ ส่วน both side นี่คือทั้งคู่ครับ ทั้งบนทั้งล่าง Hole ครับ Hole คือหลุม รู วงกลมข้างในน้ำเงินอีกทีครับ นั่นคือรูที่ต้องเจาะ ส่วน gap เป็นพื้นที่รอบวงกลมสีฟ้าครับ สีน้ำเงินครับ มันเป็นช่องว่างระหว่างทองแดงที่จะมาใกล้กับตัววงกลมของเรา เดี๋ยวจะอธิบายครั้งหนึ่ง กูลองเปลี่ยนแบบบ้างครับ จาก round เป็น square แล้วดูผลครับ จุดบัดกรีของเราหรือ pad เนี่ย เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้ลองปรับ ความกว้างครับ เป็น 0.04 ความกว้างก็จะแคบลง นะครับ เราสามารถปรับแพดได้ตามความต้องการของเราเลย คราวนี้ครูเปลี่ยนรูปแบบบ้าง เป็นสควอตนะครับ Squash คืออะไร คือการบีบ จะเรียกวงรีก็ไม่ใช่ครับ เป็นลักษณะการจุดบัดกรีของ IC เห็นไหมครับ สังเกตครับด้านที่เขาเป็นด้านแคบแบบ จะเปลี่ยนให้กลายเป็นลักษณะของมนนะครับ ส่วนด้านกว้างจะเป็นเส้นตรงอยู่ คุณลองไปปรับใหม่ครับ เป็น 0.08 กับ 0.04 ทางหนึ่ง ก็จะกลับกันเห็นไหมครับ คราวนี้กูลองปรับไปเป็นแบบราวเหมือนเดิมบ้าง เกิดอะไรขึ้น อ้าว กลายเป็นวงรีครับ ทำไมถึงเป็นวงรี เพราะว่า อัตราส่วนระหว่างความกว้างกับความสูงเนี่ยมันไม่เท่ากัน ถ้าเราปรับให้เท่ากันครับ เป็น 0.08 ก็จะกลับไปเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือการ ปรับแพทหรือว่าจุดบัดกรีที่เราต้องบัดกรี อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เลือกได้ตามความเหมาะสม ได้ตามความต้องการของเราเลย คราวนี้เรามาดูครับ Copper Area คืออะไร Copper Area ก็คือพื้นที่ทองแดง ที่เราจะ สามารถนำมาถม อุปกรณ์ได้ แต่ก่อนจะไปใช้ครับ เดี๋ยวเราไปดู ส่วนนี้ครับ Circuit Board แผ่นสีเขียวก็คือแผ่นปริ้นนั่นเอง แผ่นปริ้นเปล่าๆ เวลาออกแบบต้องมีพื้นที่ครับ อันนี้ก็คือพื้นที่ของเราเหมือนเรามีที่ดินนะครับ แล้วอุปกรณ์ก็เป็นอุปกรณ์เป็นบ้านต่างๆ ที่ไปปักอยู่บนที่ดินนั้น พอเราไปดูที่ Real World ครับ ก็จะสังเกตเห็นสีสันแล้วครับ ลากพื้นที่เข้ามา เท่านี้ไดโอดก็จะอยู่บนแผ่น PCB แล้ว แต่สังเกตดูว่ามันโล่งมากนะครับ ตรงสีน้ำเงินเนี่ยคือส่วนที่เป็นทองแดงครับ ลองไปดูตรง Artwork บ้าง มุมมองนี้ครับ สีดำเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว สีดำคือทองแดงครับ สีขาวคือส่วนที่ทองแดงโดนกัดทิ้งไป กลับมาดูที่ normal ครับ แล้วเราจะเอา copper area เนี่ยมาถมที่ครับ ถมไว้ปุ๊บสีแดงเถือกหมดเลยครับ เห็นไหมครับ สีขาวๆ เมื่อไปดูตรง artwork จะชัดขึ้น แยกกันเลยครับ ขาวคือพื้นที่ว่าง ที่ต้องกัดออก นั่นก็เรียกว่า gap นะครับ เป็น gap gap คือช่องว่างระหว่างทองแดงนั่นเอง รู้จัก gap แล้วนะครับ ทีนี้เราไปปรับต่อครับ ปรับแกปก็คือที่ว่าง ระหว่างทองแดง จาก 0.05 ครูปรับเป็น 0.02 เห็นไหมครับ แกปก็จะแคบลงครับ ทองแดงด้านรอบๆก็จะเข้ามาใกล้มากขึ้น สังเกตนี้ก็จะชัดเจนนะครับ สีดำกับสีขาว มีประโยชน์อย่างไร จะทำให้เรากัดปริ้นได้เร็วขึ้นนะครับ ประหยัดเวลาในการกัดปริ้น ต่อไปมาดูโฮครับ โฮก็คือหลุมหรือว่ารูที่เราต้องเจาะ ปกติแล้วไม่จำเป็นนะครับที่ต้องแก้นะครับ แต่เราจะปรับก็ปรับได้ครูลองปรับให้มันใหญ่ขึ้นดู เป็น 0.04 นิ้ว ปุ๊บ หลุมมันก็จะกว้างขึ้น ก็คือ รูที่อุปกรณ์เราจะเสียบขาอุปกรณ์จะเสียบลงไปนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการปรับ อุปกรณ์ใน PCB Component นะครับ